ทำไผ่นอกฤดูสำเร็จไหม มาดูกันค่ะ ก็ผ่านไปเป็นก็สองเดือนกว่าๆแล้วนะคะ คือแดดแรงมากนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการทำหน่อนอกฤดูของเรามันสำเร็จขนาดไหนนะคะ นี่นะคะ หน่อ เราลองมาดูกันนะคะ เราต้องดูก่อน นี่ อันนี้เป็นหน่อแขนง ที่เกิดจากตอเดิมเนาะ ยังไม่ใช่หน่อนอกฤดูที่เราตั้งใจจะทำนะคะ อันนี้ก็สามารถตัดไปแกงได้เลยนะคะ เป็นหน่อแขนงขนาดใหญ่ อ่ะ อันนี้ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นหน่อ หน่อแขนงเหมือนกันนะคะ เป็นหน่อที่ยังไม่ใช่ออกมาจากเหง้าทางดินนะคะ เป็นหน่อที่ออกจาก อ่า ด้านข้างของตอเดิมเขานะคะ ก็ยังไม่ใช่หน่อนอกฤดูที่เราต้องการนะคะ ซึ่งเขาจะออกจากเหง้าในดินนะคะ โผล่จากดินขึ้นมาอันนี้ ยังไม่มีหน่อจริงที่แบบออกจากพื้นดินเลยสัก <laughs> อันเลยนะคะ ทำมาสองเดือนแล้ว ให้น้ำอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วตอนนี้จะเข้าฤดูของเขาแล้วนะคะ ที่จะเป็นฤดูฝนเนาะ ก็ลุ้นกันค่ะว่าหน้าฝนนี้เราจะได้หน่อไหม เพราะว่าตอนนี้ก็อาจะเข้าหน้าฝนแล้วเนาะ พอเข้าหน้าฝนฝนตกเดี๋ยวหน่อก็ออกเนาะ ก็มาลุ้นกันว่าจะได้หน่อ อ่าทำวิจัยครบตามจำนวนที่ต้องการไหมนะ ที่เราต้องการก็คือประมาณ สี่สิบ ลำนะคะ เพื่อทำวิจัยการขยายพันธุ์หน่อไผ่ซางหม่นนะคะ ด้วยวิธีการชำลำ ก็มาติดตามกันนะคะว่าจะเป็นอะไรยังไง ฝากทุกคนที่เข้ามาชมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ